ครับผม กับก็ ตามที่ได้เรียนกับพี่น้องแฟนข่าวไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่ว่าทางท่านนายกเทพานะครับวันนี้ก็พาทีมงานนะครับมาเดินชม ภายในงานถนนคนเดินนะครับของตำบลคลองรังนะครับ มาที่มุมสวยๆอีกนะครับพี่กุลว่ามาที่สวยๆอีกนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานของนายกเป็น background นะครับก็ ให้พี่บอมสักอันนะครับไม่เดี๋ยวพี่บอมนะครับได้กล่าวนะครับนี่ก็คือท่านนายกบำรุงนะครับพรหมเจริญนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองรังนะครับวันนี้ก็ซึ่งก็ในฐานะเป็นเจ้าภาพนะครับกล่าวต้อนรับนะครับท่านนายกจากเทพาหน่อยครับพี่บอม
ครับสวัสดีครับแฟนเขาท้องถิ่นจิตอาสาอำเภอนาหม่อมนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ทางอบต.คลองรังนะครับโดยกิจกรรมของถนนคนเดินนะครับได้มีโอกาสต้อนรับ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเทพาอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับให้เกียรติมาเยี่ยมชมนะครับในกิจกรรมถนนคนเดินของอบต.คลองรังนะครับซึ่งท่านเดินทางมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับวันนี้ก็อยู่ใน บริเวณห้างอยู่นะครับเดี๋ยวโอกาสให้ได้พบกับท่านนายก เฉลิมพลทิมณีนะครับนายกเทศบาลตำบลเทพา อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาครับเชิญครับท่านนายกครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายเฉลิมพล สิมณีนายกเทศมนตรีตำบลเทพานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ ท่านนายกบำรุงนะครับที่ได้ให้โอกาสมาเยี่ยมพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่นะครับซึ่ง ถนนคนเดินเนี่ยจากที่สอบถามแม่ค้านะครับก็แม่ค้าส่วนใหญ่นะครับมีความสุขกับการค้าขายนะครับผมมองแล้วว่า โครงการนี้นะครับนายกบำรุงเนี่ย ช่วยพี่น้อง ในโซนนาหม่อมเนี่ยได้ดีมากเลยนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับ คนที่ได้ชม รายการนี้นะครับให้มาเยี่ยมมาชมนะครับและของกินเนี่ยน่าทานทุกร้านนะครับน่าทานทุกร้านเลย แล้วก็น่ากินทุกร้านและของเนี่ยก็ร้อยนะครับของร้อยมากเลยนะครับก็อยาก ฝากนะครับผู้ที่ติดตามรายการข่าวท้องถิ่นเนี่ย ก็อยากให้มาเที่ยวกันนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายใน จังหวัดของเราเองนะครับโดยเฉพาะคนสงขลาเองเนี่ยทุกอำเภอนะครับในสงขลาก็อยากเชิญชวนให้ มาเยี่ยมแล้วก็มาช่วยอุดหนุนแม่ค้า คน คลองรังนะครับให้มากนะครับก็ต้องขอบคุณนายกบำรุงนะครับที่ จัดโครงการดีๆในส่วนของถนนคนเดินนะครับแล้วก็ ขอบคุณชาวบ้านที่ให้ความร่วมมือนะครับผมดูแลว่าอบอุ่นน่าอยู่นะครับที่นี่ นะครับก็เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมนั่นก็เป็นเสียงของท่านนายกนะครับเมื่อสักครู่ตามที่ผมได้เรียนกับพี่น้องแฟนข่าวท้องถิ่นจิตอาสาไปแล้วนะครับว่า พี่น้องเรานะครับบ้านใกล้เรือนเคียงไม่ว่าเป็นจันนาเป็นเทพาเป็นตะกอมนะครับฝั่งนี้ก็คือสามารถมาอุดหนุนสินค้านะครับพื้นบ้านพื้นเมืองของเราได้นะครับอยากเรียนถามท่านนายกนะครับว่า ภาพบรรยากาศปะเนี่ยครับ ทางท่านนายกเนี่ยครับมีแนวคิดที่จะว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวยังไงบ้างครับเชิญชวนพี่น้องเลยนะครับมาหรือว่าจะ เกิดแหล่งที่2แหล่งที่3ขึ้นมากมายนะครับสำหรับกิจการถนนคนเดินนะครับ
ครับในส่วนนี้นะครับก็มองแล้วว่า บ้านเล่านะครับในเรื่องของการค้าการขายเนี่ย มันมีความจำเป็นนะครับแล้วอย่างหน่อยเนี่ยผมมองว่าแต่ละชุมชนแต่ละท้องที่เนี่ยก็จะมีของดีของแต่ละที่นะครับโดยเฉพาะที่นี่เนี่ย ที่ผมอยู่เนี่ยก็ร้านไอติมกะทินะครับรสชาติดีมากเลยนะครับร้อยสู้ในเมืองนะครับสู้เมืองหลวงสู้กรุงเทพได้นะครับแล้วก็ยังมีสินค้าอีกหลายชนิดนะครับที่มาดูแล้วน่าทานนะครับหลายหลายอย่างนะครับผมก็เลยอยากให้ท่านที่ได้เห็นรายการได้ฟังรายการนะครับ อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับบางที่ผมพูดไปเนี่ย ไม่เหมือนตาเห็นนะครับก็อยากให้เชิญชวนให้มาเยี่ยมแล้วก็มาทานของอร่อยนะครับมีกะไอติมมีหมากนะครับมีหมากมีหมึกย่างมี สินค้าพื้นบ้านมีผักปลอดสารพิษนะครับแต่ที่ผมดูมีหลายหลายอย่างนะครับมากมายเลย เป็นตลาดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ผมเองเนี่ย มาดูในวันนี้เนี่ยก็อยากกลับไปทำที่เทพาด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าก่อนที่จะทำเนี่ยเราก็ต้องมาดู ผลงาน ที่นายกบำรุงทำเนี่ยว่า บรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มแบบไหนนะครับแต่มาดูแล้วเนี่ยก็เกิดความประทับใจ นะครับว่าชาวบ้านเองเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อได้ขายสินค้าได้ดี นะครับแล้วก็อาหารเนี่ยก็ ปลอดสารพิษร้อยนะครับแต่แรงภาษาบ้านเล่าเนี่ยร้อยอย่างหูนะครับร้อยหมากนะครับนั่นก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อยากมองว่า ท้องถิ่นเล่าเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเรามีทีละแห้งเนี่ย มันก็จะเป็นการดึงดูดในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับแล้วจะได้โชว์สินค้าบางประเภทอาหารบางชนิด ที่เด็กเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ย อาจจะไม่รู้จักแล้วเนี่ยก็ยังมีที่นี่นะครับก็อยากฝากนะครับว่าเป็นไปได้เนี่ยถูกท้องถิ่นได้ทำนะครับแต่ทำในบริบทของท้องถิ่นแต่ละท้องที่นะครับที่มีอาหารแต่ละชนิดซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าความแตกต่างกันของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีนะครับแล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละที่เนี่ย นะครับแต่ว่าก่อนที่จะทำเนี่ยเราก็ต้องมาวางแผนมาดูของจริงนะครับนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านพี่น้องประชาชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มนะครับตรงนี้ก็ ชมเชยนะครับชมเชยนายกบำรุงมากนะครับว่าได้เริ่มจ้าง ที่นี่ซึ่งจริงๆที่นี่ก็เป็นท้องถิ่นที่ไม่ใหญ่โตมากนักแต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยนายกบำรุงเนี่ยอาจจะ ทำติดต่อไกด์มาเลนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเยี่ยมมาชมได้พอเล่าเนี่ยมีของดีและของบ้านเล่าเนี่ย สะอาดถูกร้อยนะครับนั่นก็อยากเป็นมุมมองอีก มุมมองหนึ่งนะครับเพราะว่ามองแล้วว่าคนบ้านเล่าเนี่ยเรามีสิ่งดีๆแล้วก็โดยเฉพาะสงขลาจังหวัดเรามีสิ่งดีๆอยู่มากนะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับนั่นก็เป็นเสียงของท่านนายกนะครับ ตามที่ท่านได้เรียนแจ้งไปแล้วนะครับว่าเป็นการส่งเสริมต่อยอดและการอนุรักษ์นะครับประเพณีท้องถิ่นบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมด้านอาหารนะครับและการต่อยอดก็คือนำเศรษฐกิจหรือว่าสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนตำบลคลองรังนะครับซึ่งพ่อค้าแม่ขายนะครับจะอยู่ฝั่งเทพานะครับมานำสินค้าอาหารทะเลหรือว่าอาหารตากแห้งก็สามารถมาจำหน่ายสินค้าได้นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกันนะครับและก็ได้อุดหนุนได้มีกระจายรายได้ซึ่งกันและกันนะครับยังมีของดีอีกอย่างกับที่ท่านนายกยังไม่ได้เรียนที่นั่นก็คือทุเรียนหรือว่าเป็นผลไม้ที่ว่าขึ้นชื่อของนาม่อมด้วยกันนะครับ ยิงท่านนายอำเภอคนไม่มาเนี่ยครับท่านก็ คนก็ใหญ่ไปอยู่จะนะนะแล้วก็คนไม่เพิ่งมาอยู่ทีนี้มันมีทุเรียนพันธุ์นางงามนะครับซึ่งตอนนี้เป็นการเหมือนกับไข่ๆว่าหลงลับเล่ลิ้นลับเล่ก็มีต้องการ ตู้จองต้องการจองล่วงหน้านะครับซึ่งปีนี้ก็ผลผลิตหน่อยเลยครับเป็นปัญหาที่ชาวบ้านเกษตรกรเราเนี่ยครับได้มีการโรงเรียนได้มีการนำเสนอว่ามีการอยากจะมีการแก้ไขนั่นก็คือเรื่องของลิงนะครับที่ว่ามาทำลายผลผลิตนะครับนี่ก็เป็น สินค้าอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับนั่นก็คือทุเรียนนะครับวันนี้ทาง นักข่าวท้องถิ่นจิตอาสารวมถึงท่านนายกนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทางท่านนายกเทพาที่ว่านำคณะทีมงานนะครับมาเยี่ยมชมนะครับมาเดินชมช็อปชิมนะครับอาหาร ของถนนคนเดินตำบลคลองรังก่อนจะจากกันไปท่านนายกมีอะไรจะพูดส่งเสริมอีกไหมนะครับ เชิญท่านนายกนะครับ
ครับ ก็ วันนี้นะครับมันเสียดายไปนิดนึงครับสภาพอากาศนะว่าฝนได้ลงมานิดนึงแต่ว่าเร็วๆหลังจากนี้น่าจะปลดแล้วครับเพราะนั้น
ฝนนะครับฝนครับ
พ่อแม่พี่น้องนะครับหรือแฟนเขาที่ได้ชมรายการนี้อยู่นะครับถนนคนเดินอบต.คลองหลังนะครับก็ยังมีเวลาในช่วงระยะเวลาอีก 3-4 ชั่วโมงนะครับเราจะ ปิดกิจกรรมตรงนี้ในช่วงเวลา4 ทุ่มนะครับ เดือนละ2 ครั้งนะครับสัปดาห์แรกของเดือน
ครับกับสัปดาห์ที่3
นะครับและกับสัปดาห์ที่3มาพบกันที่ถนนคนเดินนะครับ ของอบต.คลองหลังนะครับในพื้นที่ของหมู่ที่3บ้านไม้ตำบลคลองหลังนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับท่านนายก
วันไหม
เฉลิมพลติมณีนะครับนายกเทศบาลตำบลเทพาที่พาทีมงานมาเยี่ยมชมนะครับพี่น้องแฟนข่าวที่กำลังจะเดินทางมา สู่ในบริเวณห้านนะครับก็คิดว่า หลังจากนี้นะครับสภาพ ของพื้นที่นะครับในการจับจ่ายใช้สอยแดนเดินชมของ อาหารหรือว่าสินค้าพื้นบ้านในพื้นที่ของเรานะครับจะมีให้รอรับพี่น้องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องเชิญชวนนะครับพี่น้องแฟนเขา นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางท่านพิกุลนะครับนักข่าวท้องถิ่นและก็ทาง นักข่าวที่ได้นำข้อมูลดีๆออกไปสู่สาธารณชนนะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับขอบคุณนะครับนายกขอบคุณพี่บัมนะครับขอบคุณทีมงานนะครับที่มาอุดหนุนสินค้านะครับวันนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
นะครับจากภาพรวมกันครับเชิญครับ <laughs> เชิญครับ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  ขอบคุณกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับ
สุดเลยไหม
ยังไม่ทุกที่ได้ขึ้นข้างเดี๋ยวพี่ก็ไปตามก่อนนะครับ
ติดตามได้ทางไหนอันนี้
มันเป็นเพจข่าวท้องถิ่นจิตอาสาครับ
ของทิ้งจิตอาสาใช่ไหม
ครับผม
ได้ได้ไปติดตามได้
ครับผมมันจะเป็น
เป็นเพจใช่ไหมครับ
เนี่ยครับครับผมนักข่าวท้องถิ่นจิตอาสาของอำเภอนาหม่อมครับครับไปกดติดตามได้เลยนะครับครับผม
อ๋อ ได้ครับได้ครับ
นะครับกา ครับเมื่อสักครู่นะครับก็ได้สัมภาษณ์ท่านนายกนะครับเทศมนตรีเทศบาลของอำเภอเทพาไปแล้วนะครับท่านก็ เชิญชวนให้พี่น้องเรานะครับมาเที่ยวงานนะครับถนนคนเดินของอบต.คลองรังนะครับซึ่งพี่น้องเราเนี่ยครับไปว่าเทพาจนะนะครับสักโอมนะครับก็เป็นพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง สามารถ จะมาจับจ่ายสินค้าหรือว่ามีสินค้านะครับอาหารทะเลนะครับแปรรูปก็สามารถมาจำหน่ายนะครับเพื่อที่จะเสริมรายได้ให้กับครอบครัวนะครับอีกช่องทางหนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเดินชมสินค้ากันก่อนนะครับเมื่อสักครู่ก็คาดช่วงอยู่เลยนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นต่อไปเลยนะครับพี่คุณครับ นะครับ ตอนนี้ครับพี่น้องเราก็เริ่มนะครับมากขึ้นนะครับเริ่มมากนะครับ บางกะไก่พักนะครับนี่ครับพักนะครับลูกมะเขือ10 บาท10 บาทครับ10 บาทเชิญเลยครับนะครับ สวัสดีครับ
ขายได้มั่งวันนี้
วันนี้ไม่ได้ขาย
ดีนะฝนตก
ใช่ใช่ใช่วันนี้ขายน้ำแข็งไม่ได้วันนี้
ใช่ใช่ขายไม่ได้แต่คุณ
นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นปีบ้างครับฝนตกไข่ นะไม่ไกลได้นะ นะครับ ต้มนะครับต้ม <laughs> นะครับ เนื้อดำพวงอะไรครับพวงอะไรครับนี่ พวงละ20 บาทนะครับก็สามารถมาอุดหนุนสินค้ากันได้นะครับนี่ก็เป็นพี่น้องเรานะครับ ผ่านโครงรังนะครับนี่จะเป็นน้ำพริก
เป็นเคยกลัว
เกยคั่วนะครับนี่เป็นเกยคั่วมันมีเกยคั่วเคยคั่วนะครับ นะครับสามารถมา ชมสินค้าอะไรซื้อกันได้นะครับ